ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ข้อสำคัญไม่ยุ่งเรื่องเจ้านาย ตั๊กแตน ชลดาประกาศรับสมัครคนขับรถ สะดุดตาข้อสำคัญไม่ยุ่งเรื่องเจ้านาย ต้องบอกว่าล่าสุดนักร้องดังอย่างตั๊กแตน ชลดาประกาศรับสมัครคนขับรถ สะดุดตาข้อสำคัญไม่ยุ่งเรื่องเจ้านาย เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับตั๊กแตน ชลดา เป็นนักร้องเพลงและนักเต้นหญิงชาวไทย เข้าสู่วงการโดยผ่านการประกวด First Stage Show ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 และเธอนั้นก็เป็นนักร้องลูกทุ่งสุดกตัญญูอีกคนหนึ่งของเมืองไทย ก่อนหน้านี้เธอนั้นเซอร์ไพรส์2อาจารย์ ผู้ปลุกปั้นอย่างวสุห้าวหาญ ยีน ศิลาแลง มอบเงิน 2 ล้านบาท ก่อนขอดูแลตลอดชีพ ท่ามกลางโลกโซเชียลที่เข้ามาชื่นชมอย่างมากมาย ต้องบอกว่าล่าสุดนักร้องดัง อย่างตั๊กแตน ชลดา ประกาศรับสมัครคนขับรถ สะดุดตาข้อสำคัญ ไม่ยุ่งเรื่องเจ้านาย โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า รับสมัครคนขับรถ ผู้ชายเท่านั้น ย้ำว่าผู้ชายเท่านั้น ตอนนี้มีคนโทรเข้ามาเยอะ ทำความเข้าใจตรงนี้นะคะ ใครเป็นคนสมัคร คนนั้นโทร ไม่ต้องให้พ่อ ให้แม่ ให้ภรรยา ให้แฟน โทรเด้อ การจะมาเป็นคนขับรถ นอกจากจะขับรถได้แล้ว การสื่อสารก็สำคัญมากๆ หากคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ก็ทำงานร่วมกันไม่ได้ ออฟฟิศอยู่แถวคลอง3ขอคนที่สะดวกจริงๆ เพราะเราไม่มีที่พักให้ อ่านคุณสมบัติด้านล่างให้ชัดเจน ถ้าคุณคิดว่าเป็นคนที่ใช่ ก็โทรมาโลด รับสมัครคนที่อยากร่วมงานกับตั๊กแตน ประกาศ ประกาศด่วน รับสมัครคนขับรถ คุณสมบัติ ขับรถตู้ รถเก๋ง กระบะ ฟู้ดทรัค รู้เส้นทาง ชำนาญเส้นทาง ย้ำ รักรถ ดูแลรถได้ ไม่พูดมาก คล่องแคล่ว ว่องไว รวดเร็ว เป็นงาน มีวินัยในการทำงาน ไม่ดูดบุหรี่ อายุไม่เกิน 45 ไม่ยุ่งเรื่องเจ้านาย รับแต่ผู้ชายนะคะ โทรด่วน 099-625-6354 คุณนภาพร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ